นี่ เจอกบนะครับ ตัวใหญ่มากเลยทุกคน อาจจะไม่เอาไปนะครับ อ่าสิบ อืม เนี่ย ก็เก็บได้ประมาณอ่า สามชั่วโมงก็ได้แค่นี้แหละ สวัสดีนะครับทุกคนคืนนี้อาจะมาเก็บหอยนะครับทุกคนอืม เนี่ยตอนนี้อาก็อยู่ ในป่านะครับทุกคน อยู่ในป่าเข้ามันลึกมากเลยมาเก็บหอยนะครับอืมมาลุ้นกันหน้า อ่าเก็บได้เท่าไหร่นะครับทุกคนมาลุ้นกันเลยโอเค ตอนนี้อาก็ อยู่ในป่านะครับทุกคนอยู่ในแม่น้ำนั่นแหละ เนี่ยทุกคนหอย เห็นไหมทุกคนเนี่ย อืม เดี๋ยวเราก็จะเก็บขึ้นไปแบบนี้เนาะทุกคน โอเค คือแบบ มีปลาก็จับปลา มีกบก็จับกบนะครับปูเนี่ยปูเนี่ยไม่เอานะครับทุกคนอืม <laughs> โอเคนี้นะครับโอเคไปลุ้นกันเลย ไป นี่ครับนี่ไงหอย อ่าอาก็จะหา แถวนี้ดูนะ เออแถวนี้น่าจะมีเยอะเนี่ย อืม ไม่มีสักตัวเลย กุ้ง กุ้งก็ไม่เอานะครับทุกคน โอเค เราจะเอาแค่หอยแล้วก็ปลานะครับ อ่านี้ไม่มี ก็อันนี้มีอยู่นะครับ ดูนะครับเนี่ยกุ้งมีเยอะมากเลยสามตัว อยู่ติดติดกัน นี่ไงหนึ่งตัว อืม กำลัง แล้วก็ดู อืม ถือว่าตรงนี้เนี่ยได้เยอะอยู่ ได้เยอะอยู่นะครับเนี่ยสองสี่ห้าตัว โอ้โหเล็บมือ อืม ก็ได้อยู่นะครับ ปลาเนี่ยเล็กเกินไปนะครับอาจจะไม่เอานะครับ เล็กเกินไป เนี่ยเพิ่งเริ่มต้นนะครับ ได้แค่นี้ ตอนนี้อาเจอ กบนะฮะทุกคน อ่า ดูกันว่าจะได้ไหม หรือว่าจะหนี โอ้กบชนิดนี้นะครับ เห็นไหม เอาไปด้วยนะครับ อืม จะเอาไปด้วย ล้างก่อน ตอนนี้ก็ได้แค่นี้นะครับ กบตัวหนึ่งแล้วก็หอย อ๋อ นี่ เจอกบนะครับ นี่ครับ อุ๊ย อุ๊ย หนี อุ๊ย อุ๊ย เจอเจอเจอ หนีด้วย เอาไปนะครับ เนี่ย นี่ไง เก็บทีละตัวทีละตัวนะครับ ทีละตัว เก็บรวมก็น่าจะเยอะอยู่ ตอนนี้อาเจอ กบตัวหนึ่งนะฮะ ตัวใหญ่มาก มันลุ้นกันว่าจะได้ไหม อืม ตัวใหญ่นะครับ ปึ๊บ นี่ โอ้ โอ้ อืม นี่นะครับ จับได้แล้ว เอาหนี หนีด้วย เอา เอา โห หนีเก่งซะด้วยอ่ะ อุ๊ยจ้ะ นี่ครับ ตัวใหญ่นะครับเนี่ย นี่คือปลานะครับ อ่า เขาเรียกว่าปลาอะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่า เนี่ย ตัวเล็กนะครับ อ่า ก็เลยจะไม่เอา กว่าจะเก็บได้แค่นี้เนี่ย มันไม่ง่ายเลยนะครับทุกคน กว่าจะเก็บได้แค่นี้เนี่ย โอ้โห ยากมาก นี่ไง แต่ว่านี่ก็เล็กอยู่นะครับ ดูดีๆ เล็กเล็ก รอ รอให้มันโตก่อนนะครับ เนี่ย รอให้โตก่อน โอเค ปล่อยเข้าไป โอ้โห กุ้ง กุ้งตัวใหญ่มาก แต่ว่าเอาไม่เอา เนี่ยไม่ใช่เป้าหมาย สามตัว สี่ตัว โห ห้าตัว นี่ไง นี่ ตัวใหญ่นะครับทุกคน เนี่ยตัวใหญ่มาก นี่ นี่ก็ตัวเล็กนะครับ เราจะจับไปดู อุ้ยหนี เออเออเออ เฮ้ย ดูสิ หนีไปแล้วปล่อยเข้าไป เล็กอยู่ อืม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  อืม อ่ะ จับจับเอา เอ้ยจับ จับได้ไหมตัวนี้ โอ้เรียบร้อย อืม จับได้อยู่นะครับ เอา เนี่ยมีแค่ตัวเดียว ดู ไม่มีเลย กว่าจะเก็บได้สิบตัวเนี่ยโอ้โหยากมาก เจอปลา ปลาอะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคน เนี่ย ดูนะ อุ้ย พลาด โอ้โห อืม โอ้โห เจอปูนะครับทุกคนเนี่ย ปูตัวใหญ่มาก เดี๋ยวอาจจะจับให้ดูนะครับแต่ว่าอาจจะไม่เอาไป เอ้ย ดู ตัวใหญ่มากเลยทุกคน อาจจะไม่เอาไปนะครับ ดู นี่คือปู อ่าเขาเรียกว่าปูอะไรไม่รู้ อืมปล่อยเข้าไปนะครับแค่รีวิวก็พอ ถือว่าตัวใหญ่นะครับเนี่ย โอเคปล่อยไป อาจจะไม่เอาไปนี่คือไม่ใช่เป้าหมาย เป้าหมายของอาก็คือ หอยนะครับ หอยก็คือ หอยแล้วก็ปลา แล้วก็กบ เขาเรียกว่าปลาอะไรไม่รู้นะครับเนี่ย ตรงนี้เนี่ยหอยมีเยอะมาก ไม่รู้ว่ามารวม ตัวตรงนี้ก็หมด ทำไมตัว สามตัวนะครับเออสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่าสิบ อืม ถ้ามีแบบนี้เนี่ย ดีนะครับอ้าวสิบตัวก็หมด มีแบบนี้เนี่ยก็คงดีนะครับ แต่เมื่อกี้เนี่ยอาเก็บแบบทีละตัวทีละตัวอย่างเงี้ย อืม ตรงนี้เนี่ยมันรวมตัวกันหมดเลย อ้าว นี่มันไม่มีนะครับ มันตายแล้ว อืม ดู อืม มีอยู่ อืม ตรงนี้เนี่ยน่าจะเยอะอยู่นะ ดู อุ๊ย โอ้โห เดี๋ยวนะ อ่า นี่ไง <coughs> มันรวมตัวตรงนี้กันหมดเลยอ่ะ อุ๊ยจ้า ดู อุ๊ยจ้า โอ้ ตัวนี้เนี่ยได้เยอะอยู่นะ มีอยู่นะ อ่ะ หืม น่าจะหมดแล้วมั้ง สี่ตัว อ่ะ หมดแล้ว อ่า เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยเขาเรียกว่าปลาช่อนใช่ไหมครับ โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ก็พอแล้วนะครับทุกคน โอ้โห ง่วงแล้วด้วย ตอนนี้ก็ อ่า มาถึงที่ กระท่อม กระท่อมเขาเลี้ยงงัวนะครับทุกคน อืม มาดูกันว่า อาเก็บได้เท่าไหร่นะครับ ดูกันเลย ดูนะครับ หืม นี่ไง ก็เยอะอยู่นะครับ เนี่ย อืม ได้อยู่ น่าจะประมาณสี่โลห้าโลน่าจะประมาณนี้แหละนะทุกคน อ่าอ่าก็เก็บได้ประมาณอ่า สามชั่วโมงก็ได้แค่นี้แหละ โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนถ้าใครดูจบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับบ๊ายบายครับ